สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเปิดกรุพระเครื่องพระหลวงปู่ทิมของเฮียช่องนะครับ เป็นชื่อดั้งเดิมก่อนเข้าวงการ กลายเป็นสุรพลศาลไม้สัก
ครับผม
อาจารย์สุรพลศาลไม้สักมีพระหลวงปู่ทิมเป็นคุรุตอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเซียนทำไมมันกล้าตีว่าโอ้ยโอ้ยอย่างนี้หน้าตาแบบนี้เล่นพระเก๊พระเก๊พระเก๊
ก็เราก็ไม่ว่าอะไรเขาเนี่ยเพราะว่าเราได้มาจากวัดเราก็เก็บตั้งแต่ยังไม่เคยบอกใครเลยว่าผมมีพระ
อาจารย์เริ่มมาเปิดเผยพระมีพระตอนไหนอุ้ยประมาณสามสี่ปีที่ที่คุยกับผมนี่ว่านี่เอง
เออ ใช่ใช่ใช่
ตั้งแต่คลิปแรกๆประมาณสามปี
ก็นั่นแหละ
ตั้งแต่อาจารย์
เมื่อเมื่อก่อนนี้มีไปประกวดอย่างเดียว
อ๋อเป็นคนเดินประกวด
เอ่อจะประกวดพระ
ทั้งสมาคมเล็กสมาคมใหญ่ไปหมดทุกสมาคม
ไปหมดทุกสมาคมแล้วได้
อ่า
ได้ใบไอ้ไอ้ที่หนึ่งนะ
ใบประกาศเออ
เป็นพันพันใบ
กินได้ไหม
กินไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวนี้กลัวกลัวมาก
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็ไปเห็น
อ่า
กลัวเจออย่างอย่างเมียที่ไหนไม่รู้อะ
อ่า
อย่างนั้นแล้วก็ตายเลย
อ่า
เสียเงินไปเปล่า
อ๋อเสียเงินส่งพระไปเปล่าๆ
ๆเออ
อาจารย์ตะเวนสายประกวดพระเนี่ยเป็นเวลาเกือบสิบกว่าปีเนี่ยเพื่ออะไร
เพื่อเราอยากรู้ว่าพระที่เราครอบครองอยู่เนี่ยนะ
ตรง
เซียนคนนั้นมันมันเล่นไหมแล้วแล้วมันดูเป็นไหมใช่ป่ะอย่างเอ่อมีอาจารย์นะ
มันเล่นไหม ครับ อ่า
เอ่อที่ผมไปประกวดที่
สักที่หนึ่งอ่ะสักที่สักที่หนึ่งอย่าเพิ่งอย่าพูดอย่าพูดเสียงดัง
โรงเรียนอะไรวะสักที่หนึ่ง สักที่หนึ่ง
อ่าสักที่หนึ่ง
แล้วก็ เอาไปให้กรรมการดูผมบอกอุ้ยคนยังเพิ่งจะจบป สี่ เองเนี่ย
อ่า
คนยังแล้วคุณมาเป็นกรรมการได้ไงวะ
อ่า
ในเมื่อคุณไม่รู้พระอะไรเลยคุณรู้พระอย่างสองอย่าง
ครับ
แล้วคุณมาเป็นกรรมการนี่นี่พระอะไรอ่ะนี่พระอะไรอ่ะ
เขาถามอาจารย์
ใช่
เฮ้ยแล้วเป็นเป็นกรรมการแล้วมาถามอาจารย์นี่พระอะไร
ใช่ใช่ นี่พระอะไรนี่พระ
แล้วมาตัดสินพระอาจารย์
เออ
คุณไปงานประกวดระวังนะครับเจอเซียนพวกนี้คุณเอาพระกลับเลยนี่พระอะไร
ผมถามว่าตกลงคนดูพระไม่เคยเห็นพระอย่างนี้เลยเหรอไม่เคยครับ
ครับ ครับ
อ้าวแล้วแล้วคุณมาเป็นกรรมการตัดสินเขาได้ยังไง
อ่า
ถามจริงๆ
ครับ
เขาบอกอ้าวก็ผมก็รับเท่าที่ผม
เป็น
เป็นนะที่เป็น
คือคือคือถ้าไม่ไม่ไม่เก่งครับคือกรรมการนี่เดี๋ยวนี้เป็นง่ายแล้ว
นี่
อ่า
พวกเราอ่ะ
ไม่ใช่พวกผมไม่ใช่พวกอาจารย์
เราไปกินกับเขา <laughs> ไปอยู่กับแพเขาอ่ะ
อ่า
จำได้ยัง
อ่า
ที่ไปออกคลิปอ่ะ
อ่า
เขารับเฉพาะ พระชากระดานที่
อ่าที่เขามี
ที่เขามี
อ่า
ผม มาให้เป็นกรรมการ รับพระได้ห้าองค์
เลยเลยไม่เชิญอีกเลย
ไหวเหรอ
อ่า
พี่ เพราะว่า ถ้าห้าองค์หก หกร้อยหกห้าสามสิบ
อ่า
นะ
สามพัน
สามพันขาดทุนไปสองพัน
คือเราจ่ายนี่ประกวดพระกาจารย์นะครับมีกรรมการเป็นกรรมการ
ใช่
เฮ้ยไม่แท้ไม่แท้นี่ไม่แท้ตามมุมของเขา
คือเขาไม่เอาแล้ว วัดอะไรก็ไม่เอาเอาของเขาอย่างเดียวตายหามี <laughs> ผมอยากไปลง
คือ
อะไรวะ กุลั่นทมก็ไม่เอาวัดเยอะก็ไม่เอาวัดใต้ก็ไม่เอา
อย่าพูดเสียงดังเดี๋ยวมีคนได้ยิน
ก็ มันเป็นเรื่องจริงไง ไปกลัวทำไมอ่ะ
อ่าอาจารย์แล้วเดี๋ยวมาคุยพระอาจารย์ดีกว่าพระอาจารย์ที่ดูนั้นนะที่อยู่นั้นคือพระอะไรครับเนี่ยหลวงปู่ทิมทำไมแฝงเขาบอกตอกตะกรุดเยอะอย่างนี้เนี่ยเก๊แน่นอน
ก็ก็เรื่องของเขาไง
อ่า
เราก็ไม่ได้ว่าอะไรใครทางนั้นเพียงจะให้ดูว่าพระที่ผมได้มาจากหลวงปู่ทิมมันเป็นอย่างนี้
ครับ
เท่านั้นเอง แล้วคุณจะว่าเก๊หรือแท้เนี่ยคุณก็มาหาผม
อ่า
อ่าผมบอกคุณเมื่อไหร่ว่าให้มาซื้อผม
อ่า
คุณถึงบอกมันเก๊หรือมันอะไร
ใครที่อ่าเขาบอกเป็นงานท่าพระจันทร์
อ่าก็เรื่องของคุณนะคุณจะซื้อท่าพระจันทร์หรือจะซื้อที่ผม
คือ ไอคนที่บอกเป็นงานท่าพระจันทร์นะครับอย่าเห่าแต่ปากนะครับคือวันๆผมว่าโคตรรำคาญเลย วันๆแต่เห่าไปเรื่อยเลยหามาได้หรือเปล่าแบบนี้
และยังไม่พอนะ
ครับ
มีชมรมพระเฮียอะไรไม่รู้ต้องเรียกว่าเฮียอะไรไม่รู้
อ่าอ่า
มันบอกว่าผมเนี่ยเป็น
เป็นโรงเจ้าของโรงงาน
เป็นเจ้าของโรงงานผลิต สมเด็จไปส่งเฮียยอด
อ่า
อ่า
ทรงใหญ่ชินบัญชร
<laughs> ส่งเอ่ออะไรวะ เอ่อหลวงปู่ทิม
อ่า
ที่บ้านค่าย
อ่า
ผมเป็นหัวหน้าใหญ่นะ
โอ้ยแต่อย่างนั้นไม่ต้องไม่ต้องรับจ้างแล้วดิถ้ารวยขนาดนี้
ใช่ มันบอกเลยว่า เออเป็นผมผมว่าจะฟ้องแต่ผม
ไร้สาระไร้สาระ
ไร้สาระ
ไร้สาระ
เพราะว่าจริงๆมันใช่ที่ไหนเรา
ครับผม
คุณอยากดังแต่ดังแบบเนี้ยคุณระวังนะ
ครับ
กรรมมันจะตามทันคุณ
ครับ
คุณจะมาทำลายชื่อเสียงเขาเนี่ย
อาจารย์ไอ้นี่มาตรวจทองคำเป็นทองคำแท้เหรอ
ก็แล้วแต่คนคิดครับ
เพราะไม่ไม่ตะกรุดเนี่ยฝังเป็นตะกรุดฝัง
แท้ครับแท้แต่ว่า มันจะพูดยังไง ชุดนี้ผมจะเก็บของผมไว้เองไม่
ไม่ขายไม่แบ่ง คือชุดที่มีตะกรุดทองในนี้เป็นอาจารย์ไปตรวจนะครับตะกรุดทองคำแท้น้ำหนักตะกรุดเนี่ยนะถ้าโบสถ์องค์พระเลยเกือบเกือบสตางค์เกือบสลึงหนึ่ง หรือบางบางองค์เป็นบาทนะครับบางองค์ห้าสิบตังค์นะครับ
น่าจะได้ น่าจะได้เพราะว่ามัน มันล่อไปหมดแล้วนี่
ครับผม
แต่ว่ามันสั้นแค่ไหนเราไม่รู้เท่านั้นเอง
เอออันนี้เขาสร้างใช้เองหรือเขาสร้าง ลูกศิษย์สั่ง
อันนี้นะ ท่านสร้างให้ผมโดยเฉพาะ
เฮ้ย
แต่คนอื่นไม่รู้ยังไงนะ
ครับ
พระที่ท่านสร้างให้ผมโดยเฉพาะมันหลายหลายครับมีหลายอย่าง
อ่า ครับ
ซึ่งซึ่งคนอื่นไม่มี
อ่า อ่า ซึ่งคนอื่นไม่มีโดยเฉพาะอาจารย์อย่างกับองค์ใหญ่ๆที่เห็นอยู่ในภาพเนี่ย
อืม
เนี่ยที่ที่ฝังตะกรุดเป็นร้อยดอกนี่สูงสุดฝังกี่ดอกอาจารย์
ผมไม่ได้นับเลยแต่รู้แต่ว่ามัน มันน้อยมันไม่เยอะ
อาจารย์กลุ่มนี้อาจารย์รับเข้าประกวดไหม
ก็ถ้ามีมาก็ถ้ามันแท้เราก็รับหมดอ่ะ
ไม่ใช่กลุ่มหลวงปู่ทิมอันนี้เคยประกวดไหม
ผมไม่เคยไปประกวด
คือไปส่องที่ไหนไปไปส่งที่ไหนเคยไปส่งที่ไหนไหมครับชุดนี้
ไม่เคยเจอเลย
ไม่เคยเจอเลยนะครับนี่พระพระฝังตะกรุดทองคำนะครับตั้งแต่สามดอกห้าดอกอันนี้ฝังทั้งองค์
<laughs>
คือคนก็บอกเป็นพระลิเกหรือพระอะไรนะครับ หามาขายให้ได้ฝังตะกรุดธรรมดายังหาไม่ได้เลย
ครับผม
อันนี้ฝังตะกรุดทองคำแท้นะครับที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาขึ้นกล้องใหญ่ดูกันว่า มีแคลไซต์ขึ้นไหมนี่เดี๋ยวเราจะมาขึ้นขึ้นกล้องใหญ่ดูนะครับ
เนี่ย เนี่ย ขึ้นกล้องใหญ่มันจะเป็นอย่างนี้
นี่นี่อาจารย์อาจารย์ปั๊มหน่อย โอ้โหนี่นะครับ ขึ้นกล้องอาจารย์ไปทำมาหรือเปล่า ขึ้นกล้องใหญ่นะครับ
ก็ทำที่วัดละหารไร่ไง
คือทองคำมองเห็นชัดเจนเลยนะครับว่า
ครับ
สะท้อนออกมาเป็นตะกรุดทองคำนะครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์ค่อยๆขยับไปทีละนิดนะครับ นี่นี่
มันหนัก
นี่อาจารย์ช้านิดนึงช้านิดนึง
นี่นี่หน้า
นี่หน้าด้านหน้าขององค์พระนะครับ
ครับ
นี่ใครมีแบบลักษณะอาจารย์สุรพลนะครับ แท้แบบอาจารย์สุรพลครับเดี๋ยวเอาองค์เล็กมาองค์หนึ่งครับอาจารย์เดี๋ยวผมจะเอาองค์เล็กดูหน่อย นี่นี่ องค์เล็กก็มีนะครับ นี่องค์จิ๋วเลยนะครับที่ที่จะขึ้นนี้เป็นเขาเรียกพิมพ์อะไร
พายเล็กพายเล็กพายเล็ก
พายพายเล็กนะครับ
ครับ
อาจารย์ออกไปชุดนี้จะมีคนปลอมไหม หรือมันมีคนปลอมออกมาแล้ว
ก็ ก็แล้วแต่เลย
ถ้าใครว่าไม่มีการสร้างนะครับเรื่องของคุณเลยนะครับไม่ได้ไม่ต้องเล่นตามอาจารย์นะ นี่ พระขุนแผนพายกุมารเล็กฝังตะกรุดทองคำนะครับ ดูในในช่องตะกรุดเลยอาจารย์นี่ในช่องตะกรุดมีคราบแคลไซต์อย่างเงี้ยอาจารย์ขยับไปตรงกลางหน่อย นี่นะครับในในช่องของตะกรุดนะครับอาจารย์ดันขึ้นหน่อยดันขึ้นบนหน่อยครับ นี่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 ดูในช่องตะกรุดเลยนะครับ มีแคลไซต์อยู่ในช่องนี้นะครับ นี่ มีแคลไซต์ขึ้นในในในช่องนี่ในในดูตะกรุดทองคำเลยนะครับ เนี่ยอาจารย์ต้องบอกว่าพระอันนี้มองไม่ดีไม่ดี มองเห็นไหมเนี่ย สิบเอ็กซ์ เนี่ย นี่ อาจารย์อาจารย์อาจารย์อันนี้มองเห็นไหมดีไหมกล้องเนี้ย
กล้องนี้ก็ใช้ได้เพียงแต่ว่า
นี่คือ สิบ เอ็กซ์ มองไม่เห็นได้รู้นะอาจารย์อาจารย์อาจารย์สองนี่นี่
เออ แล้วแต่ใครถนัด
นี่นี่ นี่นะครับใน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 อาจารย์อ้านี่นะครับที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับอาจารย์ดันขึ้นบนหน่อย อ่ะดัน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 ให้เต็มจอหน่อย นี่นี่นี่แช่ไว้เลยครับอาจารย์ อาจารย์ครับตอนก่อนนู้นไปวัดละหารไร่ไปยังไงครับ แต่ก่อนนู้นไปวัดละหารไร่อาจารย์ไปทางไหนครับ
ไป เดี๋ยวก่อน จากสัตหีบวิ่งไป แล้วก็เข้าป่าตอนนั้นยังเป็นป่ายาง แล้วก็ป่า ต้นไม้ใหญ่
ป่ายางคือต้นยางนะครับไม่ใช่ต้นยางที่เราคั้นไอ้ กรีดกรีดแบบนี้เป็นต้นยางใหญ่
ใช่
ครับ
แล้ว มันเป็นเป็นทางรถ เข้าไปยังไม่ได้ตัดถนนเส้นหน้าวัดหรอก
ยังไม่ตัดถนนเส้นอาจารย์ตอนนั้นนิคมอุตสาหกรรมไม่มีเลย
ยังไม่มี
มีแต่ต้นไม้มีป่าไม้หมดตรงนั้น
ใช่
นี่นะครับสภาพความเก่าขององค์พระนะครับ ไปอยู่กี่ปีถึงเลิกไป
เก้าปีมั้ง
ไปอยู่เก้าปี
ตั้งแต่ เก้าปี
ครับ
ได้พระมายี่ ยี่สิบเจ็ดถุงใหญ่ๆ
ยี่สิบเจ็ดถุงใหญ่ๆ ลงลง
ก็ไม่มีเอาอ่ะ
รู้รู้ไปมายี่สิบเจ็ดถุงเนี่ยถามจริงรู้จักรู้จักคนปั๊มบ้างไหมได้พระมาเยอะมันต้องรู้บ้างดิ
สิบบาท อุ้ ย คนปั๊มพระ คุณอย่าไปเชื่อเลย
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมถามแค่นี้ก่อน
ครับ
ทุกคนในประเทศไทยอ่ะไปซื้อพระเนี่ยเคยถามไหมว่าใครเป็นคนปั๊ม มันสำคัญแค่ไหน
อ่า คนปั๊มพระมันสำคัญจากไหนโรงงานปั๊มพระสำคัญชะไหน
ใช่ ที่คุณจะต้องจำว่าไอ้คนนี้เป็นคนปั๊มเนี่ยแล้วแล้วมีคนรู้คนเดียว
มีคนปั๊มอยู่คนเดียวนะครับ
<laughs> เออ
แล้วเป็นไปได้ไหมหลวงปู่ทิมทำพระแค่สองพันองค์
ก็ที่ผมบอกไง
ครับ
แล้วคนแก่ๆมา มาบอกว่าโอ้ยทำแค่สองพันองค์ อีกคนนึงก็บอกโอ้ยมาถึงเราพันเจ็ด
พันเจ็ด
เออผมจะบอกบอกว่า
เดี๋ยวก่อนถ้าพันเจ็ดนะครับองค์ละองค์ละร้อยตอนนั้นองค์ละเท่าไหร่อาจารย์
สิบบาทเอง
ถ้าพันสิบบาทพันเจ็ดก็ได้หมื่นเจ็ดไม่พอไม่ไม่ไม่พอสร้างประตู
ก็ที่ที่ผมบอกที่บอกส้วมยังพอสร้าง <laughs> ขอโทษที
เออ
จำได้ไหม
จำได้
อ่าส้วมยังไม่พอสร้างเลย
คือถ้าถ้าทำพันเจ็ดร้อยองค์นะครับแต่ก่อนนู้นองค์ละสิบบาทได้หมื่นเจ็ด
อืม
ตรงๆเลยนะครับอาจารย์บอกสักเขาเอาเงินเพื่อที่จะระดมทุนสร้างโบสถ์แต่เงินพันเจ็ดเนี่ยหมื่นเจ็ดเนี่ยไม่ได้
แล้วก็เรายังมาเยือนตอแหลอุ้ยมัน พันเจ็ดแล้วเองผมก็เลยให้ประขิกไปเลย
อ่า
เออ
ให้ประหลัดขิกไปเลยนะครับ <laughs> คือคือการการบีบหน้าพระให้น้อยลงน้อยลงนี่เป็นความเห็นแก่ตัวของคนวงการพระ
ไม่ใช่คือพันน้อยใช่ไหม
อ่า
พันเจ็ดร้อยองค์มันก็ลอกกัน องค์ละเป็นล้านองค์ละโอ้โหสามสี่ล้าน
ครับ
แม้กระทั่ง คนดีๆยังกลายเป็นคนบ้าไปแล้วอ่ะ
อ่า เฮ้ยมีงั้นด้วยเหรอ
เอ่อ อ่ะ จากสายอนุรักษ์เปลี่ยนเป็นสาย
อ่า
สายห้างขาย
อ่า
เพราะสายอนุรักษ์อย่างเงี้ยมันขายได้ไม่แพงไง
อ่า
ถ้าปีหนึ่งเจ็ดแม่งองค์ละเป็นล้านเนี่ย
อ่า
ใช่ไหมล่ะ
ปีหนึ่งเจ็ดหลวงปู่ป่วยแล้วนะครับไม่มีแรงเสก
ใครจะกินยากก็กินไปเหอะไม่เป็นไรหรอก
อันนี้ตามหลักความเป็นจริงนะครับป่วยแล้ว
คือไอ้ที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องจริงทั้งนั้น
ครับ
คือใครจะว่ายังไง เออ ก็เรื่องของเขาเชื่อหรือไม่เชื่อก็เรื่องของเขา
เชื่อหรือไม่เชื่อก็เรื่องของเขา
เออ
ไม่ใช่พระเรา
ไม่ใช่พระเรา
ท้องช่างช่างช่องผมที่ทำคลิปกับอาจารย์สุรพลหรือคนอื่นๆนะครับ คือไม่จำเป็นต้องเชื่อผมก็ไม่ได้บอกให้เชื่อทำให้ดูว่าอาจารย์สุรพล ตีแลบก่อสร้างอ่าใหญ่ชินบัญชรเล่นพระแบบไหน
อืมอืม
อ่าอาจารย์อาจารย์ธวัฒน์ที่ไปเล่นพระอยู่อีกโลกหนึ่งเล่นแบบไหน ก็แล้วแต่เชื่อ
ตอนนี้อาจารย์ธวัฒน์ไปเล่นอยู่ที่ใต้ต้นโพ <laughs> วัดอะไรวะวัดเอ่อ
วัดไพรชุมพล
วัดผาจุพล
อ่าบางปะอิน
ใครอยากรู้ว่าแท้ไม่แท้ไปหาท่านที่
อ่าที่โน่นนะครับ
ที่ใต้ต้นโพ
คืออาจารย์ธวัฒน์ ผมว่าน่ายังจะแอบดูเราอยู่นะ แต่ไม่เคยมาบอกเลขเลยไม่เคยมาบอกเลขเลย
ผมว่ายาก
อ่า
ยากที่จะมาบอกนะ
อ่า
เพราะอะไรรู้ไหม
อ่า
อ้าวผมบอกได้เลยว่าเพราะอะไร
อ่า อ่า
เพราะว่า แกถูกพวกจัดงาน
อ่า
ให้รับหมดอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วผมก็ด่าแก
เคยด่าแกเหรอนี่เดี๋ยวขอนินทาอาจารย์ธวัฒน์ให้ฟังหน่อยว่า
ด่า อาจารย์ เขาด่าอาจารย์ตากลับหมดแล้ว
อ่า
อ้าวผมจะกลับได้ไง
อ่า
ก็พระเกก็รับมาเนี่ยออกไปประกาศเก
อ้าววันก่อนเขารับหมดแต่เมื่อกี้ยังเพิ่งบ่นเลย รับมาแค่ห้าองค์ยังบ่นเขาอีก
คนละคน
ไม่ ไอคนนั้นรับแค่ห้าองค์ก็บ่นไอคนนี้อาจารย์ธวัฒน์รับเต็มที่ก็บ่นอีก
ไอ้ที่ อ้าวรับพระเกมาแล้ว ไม่ใช่อาจารย์ธวัฒน์เป็นคนเดียวนะคนอื่นเขาก็ดูพระเป็น
อ่า
แล้วอ้าวพระเกก็รับนะ
อ่า
แล้วเขาถึงบอกอาจารย์เนี่ยตากลับ
อ่า
โอ้ยก็เจ้าของงานก็ให้รับ
อ่า
อ้าวแล้วอาจารย์ได้ตังค์กับเขาไหม
อ่า
ไม่ได้ อ้าวไม่ได้แล้วอาจารย์จำไปรับทำไม
เออ
อ้าวแล้วเมื่อเขาจ้าง
ตอนตอนนี้อาจารย์ไม่อยู่แล้วนินทาได้
ไม่เป็นไร
<laughs>
เราพูดเรื่องจริง
อ่าคือรับพระไม่รับพระนี่ต้องดูด้วยนะครับ
ใช่
ครับ
อย่างงานผมเนี่ยนะ ผมจะเรียกกรรมการมาสั่งทุกคนเลยไม่ต้องมาช่วยผมนะไม่ไม่ต้องมาซีโซรับนะ
อ่า ครับ
เอาแต่พระแท้อย่างเดียว
ครับ
ถ้าพระเก๊นี่ไม่ต้องเลยนะ ตีออกให้หมด
คือพระแท้พระเก๊ของแต่ละสมาคมแต่ละงานไม่เหมือนกันนะครับ
ไม่เหมือนกัน
ต้องทำใจนะครับว่า อาจารย์ประกวดสมาคมนี้ชมรมนี้แท้อีกไปชมรมอาทิตย์เดียวกันเก๊แล้ว
จะเรื่องของเขาไง
ครับ
แต่ของเรา โอเคแน่นอน
ครับ
คนไม่ต้องห่วงแล้วถ้าได้จากผมแล้วก็ได้ใบไปเนี่ยเป็นเป็นของแน่นอน
ครับ
เพราะว่าผมจะเอาอาจารย์ธนวัฒน์เนี่ย
จับพลัง
จับพลัง
เฮ้ยในงานในงานของอาจารย์นี่มีรวมพลจุ่มกลุ่มสายจับพลัง
ใช่
สิบกว่าคนเหรอเดี๋ยวนี้หรือใหญ่กว่าเดิม
ใจกว่าเดิม
จะเอ้ยขายบัตรได้แล้วเนี่ยจับพลัง
ก็ขายบัตรได้ไง
เออถ้ามีงานเนี่ยจะขายบัตรจะบางองค์ละร้อยเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวว่า จะขายแล้วก็ไปช่วยกันปิดทองพระที่วัดบุญทอง
อ๋อตอนนี้วัดอุดีทองไปถึงไหนแล้วอาจารย์
เอ่อใกล้จะปิดทองแล้วเอ่อ ลักเที่ยวที่สามลงแล้ว
แห้งแล้ว
ใกล้แห้งแล้ว
ใกล้แห้งแล้ว
ถ้าแห้งก็ปิดแล้ว
ปิดทองคำแท้
แท้
ปิดปิดคราวนี้ก็อยู่ไปอีกร้อยกว่าปี
โอ้ยอะไรร้อยกว่าปีหลายร้อยปีก็ยังอยู่
อีกเกือบสอง อีกอีกหลายร้อยปีนะครับตอนนี้ตอนนี้
เพราะมันทองคำแท้นี่
ตอนนี้หลวงพ่อได้ตังค์พอพอสมควรยังหรือยังต้องไปช่วยกันอยู่
เราต้องมาช่วยกันคือ ไอ้เรื่องพระเนี่ย มันก็ค่อยยังชั่วแล้ว
ครับ
เกือบพอแล้ว
อ่า
แต่ว่าโบสถ์สิที่ที่หลายร้อยปีแล้วมันจะพังแล้ว
ครับ
ปูนร่อนแล้ว
อ่า
แล้วก็ไอ้ไอ้เท้าแขนเท้าอะไรระวังจะร่วงใส่คนแล้ว
ครับ
แล้วก็พื้นโบสถ์ที่เราไปนั่งกันนะ
ครับ
มันก็ผุแล้วข้างบน ไอ้ไอ้ตัวอะไรวะ ตัวปลวก
อ่า
มันก็กินหมดแล้ว
ก็จะต้องอาจจะต้องบูรณะใหญ่ต้องขอแรง
ใช่
ขอพลังศรัทธาจาก เอฟ ซี ของอาจารย์
ครับผม
และ เอฟ ซี ทางช่อง
ก็ตอนเนี้ย ก็มี เอฟ ซี เสนอตัวมา เอ่อว่ามาช่วยกันนะนะ
อ่า
กะให้สามปีเสร็จผมบอกเฮ้ยอย่าไปกะสามปี
อ่า
<laughs> เงินตั้งหลายสิบล้านเอาไปสามปีอะไรกัน
อ่า ครับ
เอาว่าเราช่วยกันทำให้มันเสร็จกันแล้วกัน
ก็
ใช่ไหม
อาจารย์ครับติดตามคลิปอาจารย์ได้ทางไหน ทางเฟซอะไร
ของ ก็ทางเฟซเอ่อ ของพี่ก็ได้ได้เทพก็ได้
ของของอาจารย์อาจารย์เดี๋ยวผมกำลังจะนึกว่าชื่อชื่ออะไร สุรพลสารไม้สัก
ครับ
แล้วก็สุรพล เพชร
หัสนโยธินแต่เขารู้จักกันในนามสารไม้สัก
หัสอาจารย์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  อาจารย์แต่ก่อนนู้นอาจารย์แซ่อะไร
ใช่ลิม
นี่นะครับแซ่ลิมอาช่องแซ่ลิมอาจารย์เปลี่ยนเปลี่ยนนามสกุลตอนไหน
อุ้ยเปลี่ยนมาหลายสิบปีแล้ว
ตอนนั้นเขาให้เปลี่ยนเหรอหรือเปลี่ยนเปลี่ยน
ก็ให้เปลี่ยน
เปลี่ยนจากแซ่ตอนในยุคในในช่วงที่แซ่เปลี่ยนกัน
ผมยังอายุประมาณยี่สิบกว่าเองเปลี่ยนได้แล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเลิกใช้แซ่แล้ว
เออเปลี่ยนเป็นนามสกุลแล้ว
เป็นเป็นนามสกุลแล้วนะครับ
ครับ
นี่ก็ต้องคุยประวัติศาสตร์เหมือนกัน
บางคนก็ถามว่าทำไมบางสกุลผมยาวจัง
อ่า
บอกเออก็รถไฟนี่มันก็ยาวดิ
อ่า
เขาบอกโอ้ยพออ่านแล้วเพชรหัสนโยธินโอ้มันจะมายาวจัง
ก็ อ่า
นี่มันรุ่นหลังแล้วไอ้รุ่นแรกตัวเดียวสองตัว
อ่า เยอะ อ่าตอนตอนตอนสั้นไปคนก็อีกทำไมสั้น
เออ มันสั้น
อาจารย์แล้วศาลไม้สักมาตอนไหน
มาตอนหลังตอนที่ท่านออกคลิปนี่แหละ
เอ้าแต่ก่อนนู้นสุรพลเฉยๆ
เทเลโฟนเฉย
อ้าว
ๆจริงๆ
ที่จะเป็นฉายาศาลไม้สักนะครับ <laughs> ขายศาลจริง
ก็ขายจริงอ่ะจริง
ๆขายศาลไม้สักจริงๆอันเท่าไหร่อาจารย์
ใช่ ก็แล้วแต่
ถูกถูกสุดอะถูกสุด
ถูกสุดก็ร้อยกว่าบาทก็มี
มีเหรอ
มี
ศาลอะไรร้อยกว่าบาท
ศาลเขาเรียกศาลแก้บนไงศาลนิดเดียว
อ๋อ โอเคครับ ก็ คุยกันสนุกสนานนะครับถ้าชอบคลิปของอาจารย์สุรพลก็ถ้าเชื่ออาจารย์สุรพลก็เชื่อนะครับถ่ายทางช่องทำให้ดูนะครับ
ครับผม
ส่วนจะเชื่อไม่เชื่ออีกเรื่องหนึ่ง
ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ใช่ปัญหานะครับคุณจะเชื่อ
ไม่ใช่ปัญหา
ขอร้องอย่าอย่าแสดงความคิดเห็นว่าเก๊ท่าพระจันทร์ท่าพระจันทร์งานท่าพระจันทร์
ก็ไม่เป็นไร
ก็มันกระทบข้อท่วพวกอยู่ที่ท่าพระจันทร์ด้วยนะครับ
เขาจะว่ายังไงก็เรื่องของเขา
ครับ
เพราะว่า ผมเคยพูดไปทีแล้วว่า พวกมึงเป็นผีหรือไงถึงจะรู้
ครับ
ในคลิป ผมยังไม่เห็นของจริงเลย ว่าของเขาจริงเป็นยังไง
คนคนที่คนที่นั่นไม่ค่อยเห็นความจริงแล้วก็มามาว่ากัน
เออ ใช่ไหมล่ะ
อันนี้ผมไม่ค่อยชอบ
อืม
ผมก็จะด่าไป
ก็ก็ผมก็บอกมันยังไม่เห็นของจริงมึงเป็นผีหรือไงถึงจะมาแอบดูแล้วถึงจะรู้ว่าเป็น
ครับผม
มันเป็นพระเก๊บ้าเฮ้ย
นะครับ ก็สำหรับคลิปของอาจารย์สุรพลคุยกันฮาๆแบบนี้นะครับ
ครับผม
อย่าซีเรียสถ้าไม่ชอบหรือไม่ชอบมันนิสัยนะเปลี่ยนไปดูช่องอื่นตั้งแต่ต้นเลย
ว่าต้อง
<laughs> ไม่ต้องทนดูต่อนะครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับ ครับ